มุ่งหน้าทางใต้
นั่นจะไปเลี้ยวสามแยกนะนี่ใกล้ๆนี่ล่ะนี่ใกล้ๆนี่มันจะมีสามแยกอยู่นี่เจ้าเลี้ยวตรงปั๊บไปเจ้าบ่ต้องเลี้ยวใส่ไปหอดปั๊บมันจะมีทางดำเส้นห้วยกระยุงสำโรงนะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ไปหอดทางดำปั๊บ เจ้าก็เลี้ยวซ้ายเลยไปหอดสามแยกมันจะสามแยกไปทางบันเปื่อยบันอันนี้ เจ้าก็บ่ต้องเจ้าบ่ต้องเลี้ยวเลี้ยวขวาน่ะเจ้ายิ่งตรงอย่างเดียวเลยหอดสำโรงปั๊บ
โอเคค่ะ
แต่ว่าเจ้าไปนี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันมันหนังเลี้ยว มันหลายง้อ
อืม
นั่นน่ะไปมองเขารถเขาออกนั่น
ค่ะค่ะค่ะ
บ่ต้องเลี้ยวใส่ไปหอดไปหอดสามแยกข้างหน้า
จ้า
เจ้าออกซ้ายอย่างเดียว
จ้าค่ะค่ะ
ซ้ายแล้วก็ตรงเลยบ้านบ่ต้องเลี้ยวบ่ต้องเลี้ยวออกจากทางดำ
โอโอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
มันจะมีทางดำอยู่ไปโชคดี
<laughs> ว่าเฮ็ดทิปมีแต่หลงทางกันที่หลงอยู่หมดมือ เอา
สายนี้เด้เนาะ
จ้า ใช่นี่ขี่ไปหอดสามแยกเลี้ยวซ้ายตลอดเนาะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงอย่างเดียว
โอ้ยเนาะข่อยก็
อีกสามร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายไปยังรูรัลเวิร์ดออ่างบอใบไม้ สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง
มันอย่างเนาะโรลเลอร์เวิร์ด
จากอีหยังบุ
นี่ใช่ไหมสามแยก อันนี้มันสี่แยกตรงอีกตรงอีก
จะตรงตลอด ตรงอีก ตรงตามเส้นดำแล้วว่ะ
ตรงตามเส้นดำถึงสามแยกเลี้ยวซ้าย
เนาะไม่เป็นสามอย่างมันติดมาหัน
ไม่ใช่อันนี้สี่
โอเคโอเค มาหันกับโค้งไปของเก่าเลยปะ
เลี้ยวซ้ายไปยังรูรัลเวิร์ดออ่างบอใบไม้ สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปพอรถนางอัน อันนี้ก็สี่แยกอีกนี่
แม่
นี่สามแยก
ให้ไปใส่ปะนี่
เลี้ยวซ้ายมัน
กลับรถแล้วเลี้ยวขวา
เนี่ย
อย่าไปเสียอันจีพี่มันตัว เอาไปเสียออกอยู่นี่ แม่
หืม
มันแม่นอยู่บ่
มันก็บ่มีสามแยกของมึงหันเนาะ
เอ้ยใน จี พี นี่ถึงแล้วนี่บัดนี้นี่นี่มันบ่ให้ตรงไปเลย
ไปเดี๋ยวมันตรงอย่างเดียวเลยมัน ไม่
บ่ฮอดง่ายแล้วเนาะมื้อนี้ได้นอนบ่สิบโมงแล้วแหมสิสิบเอ็ดโมงแล้วแหม เออ
อีก สี่ร้อย เมตรวิ่งตรงต่อไป
จ้าขอบคุณค่ะ เอาพี่ โอ้ ไม่ยังดอกข่อยหัวยังเดียว
อำเภอสำโรงแม่เฮาเห็นป้ายแล้ว
เนี่ยมึงบัดนี้มึงเจอนี่นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย
โอ้ยข้อยบอกแล้วบ่มีทางให้ข้อยลงได้ดอก
นี่ไงสามแยกเลี้ยวซ้ายนี่ไง
ใช่
เลี้ยวเลยลูก
ใช่เขาเฮียนคนตัวแม่
ไม่นู่นเมียวินี่บ่บังมือมือบังมือเมียเออ
เออเออ
ไปเลยบัดนี้ นี่นี่เนี่ย นี่เนี่ยสักวันต้องเป็นของเรา เนี่ย
แต่ละมือรุ่นมาจัน
เนี่ยโอ้ยหญ้ามาเขียวมันแซ่บเถอะว่า
แม่หยามันพักตะไคร้
อะไร
ตะไคร้
โอ้ยมาลักตะไคร้ตีกอละหาลอยที่หนู
มันก็มีมันมัน
โอ้ ตัวตัวเขียวเอาบ่
บ่เอาไปหยังกินบ่เป็นดอก
โอ้โหเหนื่อยจัง
ป๊าดเครื่องเหมืองเขาในวัดหมองพักเนาะคนอื่นเขานอนจะว่าสิฝันได้หลายตัวแล้วเลข
โอ้ยเขาจะวานเขานี่สุดยอดเลยพี่น้อง
มีมันมีปั๊มน้ำมันบ่ข้างหน้าเราทางก็หลงน้ำมันก็สิเบิด
ยังไงเราก็ต้องสู้บ้านทอนคอนเงียงก่อนโอ้ยเงียนเงียนนี่งามพี่น้องเขาเห็นป้ายเห็นป้ายอำเภอแล้วนะจ๊ะ
มีความหวังแล้ว แต่ว่าประเด็นคือสิไปหลงไสอีกบ่ซั้นนั้น
บ่ละบ่ละพอแล้วมันคงจะเป็นเหมือนศรีสมเด็จไปอำเภอเมืองนี่แหละแต่อำเภอศรีสมเด็จไปอำเภอเมืองเนี่ยเป็นทางหินแห่อันนี้ยังเป็นลาดยางผสมคอนกรีตนะคะท่านผู้ชมที่เคารพรักที่เราจะไปณจุดจุดนี้นะคะเพราะว่าเราก็ปวดหัวกับคุณจีนิดนึงนะคะคุณจีก็พาเราวนไปวนมา
บอก บอกเราเลี้ยว พอไปถึงที่เลี้ยว
ก็
ทางตัด
ทางตัน
อะไรของเขาวะเนี่ย
นะจ๊ะ เราถ้าเป็นอย่างนี้เราไม่คบอีกนะคุณจีปวดหัวมากเลยไม่แล้วเธอเป็นผู้บอกเธอบริเติมมั่นขึ้นมูฉัน
อืม
ต่างว่า
เออได้มันโหลดแม่
ตัวบอกเข้าดีๆเออตัวต้องบอกเข้าดีๆฉันเหนื่อยพี่จ๋าอยู่ๆก็มาฟังแล้วสี่ห้าครั้งอืมเดี๋ยวทนไม่ไหวแล้วนี่เดี๋ยวย่างไก่กินคุณจีคุณไม่เห็นจังสีบ่ได้โอ้เดี๋ยวพาไปเล่นบุญบั้งไฟบ้านแม่อสมเลยคุณจีนี่เดี๋ยวจะเอาเธอลงตมฝนบ่ตกอีกเทียมเนี่ยหุดหน้าไปแต่ว่าดีดีแล้วที่ฝนบ่ตกที่พี่น้องหุดหุดหน้าเราคันฝนตกหญ้ามันก็สิเกิดอีกนะคะนี่การหุดนา
อืม ให้ให้ยามันให้หากมันตายเนาะ
เออก่อนที่จะทำเข่าทำหน้าเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าก่อนอื่นพี่น้องเพิ่นจะเอาปุ๋ยลงก่อนเอาหลุยปุ๋ยลงผู้ลางคนเอาปุ๋ยลงก่อนหรือหุดหน้าก่อนหุดนาคือการหุดนาคืออะไรหุดหน้าคือการไถหน้าไถกบไถพรวนดินพรวนดินขึ้นเอาหญ้าขึ้นมาดึงหญ้าขึ้นมาจากขี้ดินถมไปถมมาขักแดดออกก็สิหญ้าก็สิตาย ถ้าแดดว่าออกปุ๊บหญ้าก็สิเกิดใหม่
ฝนตกอะ
เออคันฝนบ่ตก แล้วก็หุดนาคือการพรวนดินที่จะเฮ็ดนา นะครับพี่น้องเนาะ อย่างงเด้อ การหุดนาคือเอารถมาเจียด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 พรวนตีดิน ถ้าเราไม่หุดนาหนึ่ง ผล ที่ได้รับก็คือหญ้าหลาย สองดำยาก ผู้ลางคนมาบ่หุดได้บ่ได้จ้ามาไถแล้วก็หว่านเลยนี่ไถแล้วหว่านเลยได้ แต่ที่เขาหุดก็คือหุดหน้านี่คือไถกบกบดินนี่เป็นหยังคือ คือหุดคือกบดินก็คือให้เฮาอ่านเฮาแบบว่าน้ำมาหลายๆฝนตกหลายๆปุ๊บเฮามาดำมันจะบ่แข็ง
อืม
เออดินจะไม่แข็ง ดินจะนุ่มในการ เอ่อ ดำนาหรือใช้มือดำนะจ๊ะ
อืม
ดินจะบ่แข็ง เพิ่นว่าหุดนา นะจ๊ะนี่คือ สมัยโบราณสมัยตะกี้เพิ่นเอาควายนี่โอ้ยหุดนาจนเมื่อยหมดละพี่น้องหุดเอาซุมื้อนี้มีเอ่อ เทคนิคมีเขาเอิ้นว่าหยังก่อ เทคโนโลยีเข้ามาก็คือการเฮ็ดรถไถ รถไถมีเครื่องจักรในการไถนา เติมน้ำมันนี่แต๊ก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 นี่คราวเดียวกันแล้ว นะคะหุดนา เออ อันนี้คือเพิ่นไถแล้วเพิ่นหว่านเลยนี่ เพิ่นหว่าน นะคะ คันว่าหุดก็หญ้าหลายดำยากดินแก่น อันนี้อันนี้นี่หว่านเราได้นี่นี่หว่านเราดิ ถ้าดินเรียบๆจังสีหว่าน ถ้าไถแล้วเป็นดินเรียบๆเพราะว่าเขาจะหว่านหว่านหว่านแล้วก็เขาจะลากเขาจะเอาฐาน อันยังเขาเอิ้นว่าอันยังก็ คาดไหมคาดรถไถไหมฐานคาดรถไถคาดไปน้ำมันจะเรียบ นะคะ แล้วลังคนนี่คันฝนตกปุ๊บน้ำหงอ้อจอเอะแจะ หงหลายปุ๊บเขาก็มาตกกา ตกกาคืออะไรบางคนอาจจะถามว่าตกกาคืออีหยัง การตกกานี่คือเฮานำเข่ามา เออเอาเข่ามาแล้วก็มามาปลูกเพื่อจะเอากาตรงนี้พันธุ์กาตรงนี้ไปดำเฮาก็เอาเข่าไปมาสะก่อนเข่ามาคือหยังเอาเข้า
อืม
ที่ เมล็ดพันธุ์ที่เราจะเตรียมไปปลูกคือข้าวปลูกไปแช่น้ำไปมาเข่า
ให้มันงอกก่อนแม่นบ่แม่
เออให้มันงอกฮะอ่า งอกหากออกมาขาวๆเฮาก็มาตกกา หว่านกาดำกา อันใดที่มันว่าขึ้นหากมันก็ฟูขึ้นแสดงว่าเป็นเขา แจบ
โอ้หว่านข้าวนี่คือต้องเอาข้าวไปแช่ก่อนติ
ใช่ต้องต้อง
โอ้อันนี้หนูไม่รู้เลยนะ
แช่น้ำก่อนแล้วก็มาหว่าน บางคนก็หว่านได้เด้อแต่ว่า
เห็นเพิ่นหว่านเลยแหม
หว่านเลยนั่นคือเขาเขาปลูกเด้หว่านหว่านปลูกเลย
โอ้ โอ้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 
แต่ว่าอันตกกานี่คือเขาต้องมาเขาซะก่อน
อืม
มาแล้วเขามาตกกา เพื่อจะนำต้นกาหรือต้นเขา กานี่ไปไปดำ นะคะท่านผู้ชมที่เคารพรัก นี่คือบ่แม่นว่าปลุกลูกมาเว้าสอนผู้หลักผู้ใหญ่โอ้ยข่อยฮู้จักอยู่ดอกบ่ต้องมาบอกข่อยอันนี้ไม่ใช่คือ
เนี่ยปันปันได้ความรู้ด้วยนะ
ความรู้ผู้เพิ่นมาท่านฮู้กับมีนะครับคือข่อยเฮ็ดอีหลีนี่เขาจะว่านหมดแล้วนี่ถ้าฝนไม่มามันจะออกเป็นสีแดงอาจจะทำให้ข้าวตายได้เลยแต่ข้าวของเราทนทานเมล็ดข้าวพันธุ์ข้าวเราทนทานมากรอน้ำได้นะคะนี่แหละเป็นหยังเพิ่นคือว่าข้าวนี่เป็นของบูชาข้าวนี่ของบูชาเป็นของกินเป็นของที่ทนทานที่สุดของไหว้เขาต้องมีต้องข้าวเปียกข้าวสารเพราะว่าข้าวเป็นข้าวที่อดทนมากที่สุดเป็นพืชที่อ่อนไหวแต่ต้องทนทนทานที่สุดนะคะท่านผู้ชมที่เคารพรัก
แต่เวลาเขามีรวงอ่ะเขาจะโน้มตัวลงต่ำมากๆเลย
เพราะว่าเขาหนักรวงหนักเม็ดข้าว
นั่นแหละเหมือนกับคนอ่ะต้องเฮ็ดยิ่งสูงยิ่งสูงก็ต้องยิ่งโน้มตัวลงต่ำลง
ค่ะท่านผู้ชมนะคะแต่ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่อำเภอสำโรงนะครับเพราะว่าเราเห็นเสาอากาศนะคะเพราะว่ามันจะมีทุกอำเภอเสาเสา อากาศหรือว่าเสาสัญญาณนะจ๊ะอย่างที่เช่นนี่ซ้ายมือเรานี่ต้องเป็นโรงเรียนแน่นอนเลยนะจ๊ะ
เห็นป้ายแล้วแม่ป้าย
นี่ไงคือ
ศูนย์อะไรอ่ะ
อสำโรงก็แปลว่าอำเภอสำโรงนะจ๊ะนู่นไงทางใหญ่ถึงแล้ว
ถึงแล้วแต่ว่ามันห่างจากงานประมาณเกือบยี่สิบโลนะ
โอ้ยตายแล้ว
แต่ว่าเราจะพักอยู่ที่นี่ก่อน
เดี๋ยวแต่นะจ๊ะ
พักอยู่นี่ก่อนโอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะถึงอำเภอแล้วจะถึงที่พักกันแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่ากดข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อโอ้ยเมื่อยเมื่อยหลายอยากนอนเนี่ย <laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ